ครับผมสวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปให้คุณอำนาจนะครับคุณอำนาจได้มาช่วยซื้อตัวนี้แล้วก็โอนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ยังไม่ได้เห็นสภาพอะไรนั้นนะครับก็ไว้ใจกันเดี๋ยวผมจะเอาโคมไฟออกไปก่อน อ่าจะได้เป็นสภาพจริงๆมันเป็นสีเหลืองครีมนะครับแต่ iPhone มันจับได้แค่นี้ ผมเตรียมถอดน็อตไว้ให้แล้วนะครับจะได้ง่าย ไต้หวันรุ่นเก่านะครับ body มีสึกประมาณนี้ครับสีถลอกประมาณนี้กำลังสวยครับ เหลืองครีมของจริงนะครับรุ่นเก่าเสียงดีครับ นะครับ ด้านหัวนะครับด้านฝาหลังนะครับ ถอดน็อตเตรียมรอเรียบร้อยครับจะได้ไม่เสียเวลา น็อตเดิมๆนะครับสี่ตัว ไต้หวันดูง่ายๆอย่างนี้ครับมันจะมีป้ายแรกเป็นไต้หวันเฉยๆไม่มี ซี อี ป้ายที่สองเป็นมีไต้หวันและมี ซี อี ด้วย เสียงเหมือนกันครับเป็นรุ่นแรกเหมือนกัน รุ่นสุดท้ายที่เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นมาเลเซียจะเป็นมีตัว N เครื่องหมายถูกและสองสองห้าครับนั่นรุ่นใหม่ นั่นคือรุ่นสุดท้ายของไต้หวันนะครับ เปิดฝาดูรายละเอียดครับ คนอื่นเวลาขายของผมบอกจริงเขาขายเขาอาจจะขายดีกว่าผมนะลูกค้าเพียบ แต่เขาไม่ได้มานั่งทำแบบนี้นะครับเสียเวลาเขา เอาละครับมาดูกัน บอร์ดวงจร เรียบร้อยดีนะครับ อ่าตัวนี้ก็ฝาเดิมๆ บอร์ดวงจรเรียบร้อยดีครับ ก็ไม่ได้มีรอยแก้ไขอะไรนะครับอันนี้เป็นรอยบัดกรีมือเป็นรอยตัวชิปยาวแล้วก็ ตัวอะแดปเตอร์นะครับจุกอะแดปเตอร์ก็ปกติของเขานะครับเป็น hand wire นะครับ อืมจะหงายได้ไหมนะเดี๋ยวนะครับผมจับไม่ถนัด เนี่ยไต้หวันรุ่นเก่าไปนี้ อืม โอเค บอร์ดสีน้ำตาลเข้มไม่ต้องแง้มมากกันเนอะเดี๋ยวมันพัง บอร์ดสีน้ำตาลเข้มๆอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะไม่ใช่สีน้ำตาลอ่อนๆหรือเหลืองๆอ่อนๆนะ บอร์ดสีน้ำตาลจะเข้มปัดเลยครับ แล้วจะมีหม้อแปลงอย่างเงี้ยตัวนี้อยู่นี่ข้างในเห็นไหมฮะ เอกลักษณ์ของ auto valve นะครับ นี่ครับ ดำทะมึนเลยน้ำตาลบอร์ดน้ำตาลเข้มเลยครับ โอเคเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงแล้วก็ test การใช้งานกันครับเดี๋ยวรีบไปส่งเลยนะครับ ดูแลด้วยใจครับเดี๋ยวไปอีกคลิปนึงครับ สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปอีกครั้งนะครับเป็นคลิปต่อเนื่องให้คุณอำนาจนะครับวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนหกเจ็ดใส่น็อตเรียบร้อยเอามา test เสียงครับ ใช้งานได้ดีแล้วเสียงดีมากนะครับอันแรกเดี๋ยว test การใช้อะแดปเตอร์เก้าโวลต์นะครับที่ใช้กับ Boss นะครับปกติเลย test on off นะครับ ผมจะชอบปรับประมาณนี้นะครับเป็น auto valve ให้มันหมุนอย่างนี้นะครับเสียงวาล์วลึกมากนะครับอันนี้เป็นเสียง clean เปล่าๆจาก Ibanez กีตาร์สายหนึ่งสายขาดนะครับก็ test แค่พอประมาณนะครับ ควงใหญ่มาก ปรับตามนี้จะเสียงเหมือนวาล์วเลยครับ มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งอ่ะปุ่มเมนูนี่นะครับมันจะไม่ได้ยินผลแบบว่า เป็นอัตราส่วนแกว่งอะไรแต่มันจะช่วยในเรื่องของมวลเสียงนะครับถ้าเราเปิด เมนูมาสุดจะเป็นอย่างนี้ครับ ตรงตรงกลางของเสียงมวลมันจะใหญ่ว้าวว้าวพอเราปิด manual มานะครับมันจะเป็นแบบนี้ มันจะแตกต่างต้องต้องไปฟังตัวจริงมันถึงจะได้ยินชัดนะครับถ้าฟังจากคลิปอาจจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ อ่าได้ยินชัดครับถ้าถ้าเล่นจากตัวจริงก็ได้ยินชัดปุ่ม manual พอเวลาปิดบทเนี่ยไอ้งวงตรงกลางใจกลางของลำตัวโน้ตเนี่ยมันจะไม่ว้าว ว้าวว้าวมันจะเหลือเงาเจ้าเจ้าแค่นี้ครับ อ่ามันจะไม่ควงแบบแรงมาก เสียงมันชัดมากนะเวลาของรุ่นเก่าๆเนี่ยเสียงชัดจริงๆครับ นี่ที่ผมชอบใช้นะอ่าเดี๋ยวเปิดเมนูให้ฟังอีกครั้งนะครับมันจะงวงใหญ่ๆแล้วคราวนี้ งวงมันจะใหญ่ มันจะอย่างนี้ครับถ้าเราปิดหมดมันจะบางๆไอ้ตรงกลางนั้นจะไม่มี แล้วจะควงคนละแบบนะฮะจะควงคนละแบบลองไปใช้ดูนะครับ ส่วนเซนนี่ก็คือ ถ้าเราปรับหมด นะพอปรับหมดมันจะไม่ค่อยควงวาววาวแล้วมันจะเป็นเหมือนอมวาว นะมันจะอมวาวเฉยๆถ้าเราต้องปรับให้พอดีเลนส์เราให้มันคุมให้มันจะอูกับวาวแค่ไหน นะปรับมากๆมันจะไม่ค่อยอูวาวอูวาวปรับน้อยๆครับ ปิดหมดเลยจะยิ่งอูวาว อ่าไม่เอาเยอะมากเดี๋ยวมันจะยาว ดิฟนะครับก็คือความลึกนะครับปิดหมดมันก็จะไม่มีไม่มีเสียงอูวาวอูวาวก็เหมือนคอรัสนะครับก็ไม่มีเสียงควงแล้วจะเป็นวาว channel อูเฉยๆไม่มีไม่มีอูวาวลงไปครับเหมือนมันเหยียบค้าง บางคนก็ใช้กับเสียงแต่นะครับโซโล่นะครับ มันทำให้เราเล่นง่ายฮะอ่าพอเราเริ่มเปิดให้มันควงเรากะเอาให้พอดี อ่ามันเริ่มวาวแล้วนะครับเราเปิด depth สุดสิครับ อ่ามันจะมีเสียงวาววาวออกมาที่แอมเลยไหม ใช้งานได้ดีเยี่ยมแล้วเสียงดีมากครับ นะครับปรับให้พอดีก็เยี่ยมอ่านี่เป็น rate นะครับก็คืออัตราส่วน ปรับมากก็วาวแกว่งเร็ว ใช้งานได้ดีเยี่ยม ปรับหมดเลยนะครับเร็วสุดไปเลย เนี่ยครับเอฟเฟกต์รุ่นเก่าเสียงมันชัดแบบนี้แหละอนาล็อกจริงๆนี่ขนาดใช้ Ibanez นะ Ibanez พี จี เอ็ม นะครับสายหนึ่งขาดด้วย ถ้าเราปรับ rate น้อยๆมันก็จะไม่มีเสียงว้าวว้าวว้าวมันก็จะ วาวอย่างช้าเหมือนเราเหยียบครึ่งวาวครับ สวยงามยอดเยี่ยมครับรีบไปส่งดีกว่าครับ เอ่อขอบคุณคุณอำนาจมากนะครับทักเข้ามาแล้วก็เชื่อใจครับไว้ใจ เข้าใจดีครับ ไม่ได้ฟังเสียงไม่ได้เห็นสภาพอะไรนั้นแค่ถามพี่ครับราคานี้ได้ไหมได้คือจบเลย ขอบพระคุณที่ช่วยซื้อกับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไม่มีกำไรหรอกครับ ยินดีแบ่งให้ด้วยใจครับผมจะแพ้คนแบบนี้ ให้ใจเราก่อนเราให้ใจคืนครับขอบพระคุณมากนะครับที่ช่วยประคับประคองให้ผมมีกำลังใจแล้วก็ จะได้หาของดีๆมาขายผมจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ครับคือจะทำคลิปให้ละเอียดจะขายของแบบมิตรภาพ ถึงจะได้กำไรก็ได้กำไรไม่มากหรอกครับ สิ่งที่เราดูแลเขาเนี่ยผมว่าคนเขายอมจ่ายอยู่แล้ว นะครับ ต่อให้เจ้านี้ขายแพงกว่าคนนั้นหลายพันก็แล้วแต่ ถ้าดูแลดีๆแบบนี้ผมก็ซื้อกับคนที่ดูแลดีๆครับ จ่ายแพงไม่ใช่ปัญหา ขอให้ดูแลเราให้ดีเท่านั้นเองครับ แล้วนี่ยิ่งไม่ต้องแล้วยิ่งซื้อกับผมนี่ผมไม่ได้เอาแพงมากด้วยก็ราคาไม่ได้แตกต่างชาวบ้านครับหรือบางทีก็ถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับ ดูแลด้วยใจครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวไปส่งวันนี้เลยครับ ขอบพระคุณมากครับ